If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง คอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ผมการันตี ในวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจัดกิจกรรมแจกเงินรางวัล ห้าพัน บาท อ่านรายละเอียดได้ที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เดอะมิเรอร์อัปเดตล่าสุดเอดูกัสปามีความต้องการที่ชัดเจน ในการที่จะเซ็นสัญญากับดาวรุ่งของพาเมรัส อย่างกาเบรียลเวรอนมาอยู่กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกาเบรียลเวรอนสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุก และด้วยวัยเพียง สิบเก้า ปีทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง ในวงการฟุตบอลแซมบ้า โดยคาดกันว่าหากอาร์เซนอลพร้อมจ่าย สิบ ล้านปอนด์ทางด้านพาวเมรัสก็พร้อมปล่อยแข้งรายนี้ทันที แฉปืนท่าปีกโคโซโวของลิว ปืนใหญ่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวยื่นข้อเสนอขอซื้อตัว เอดอนเซโกวาปีกทีมชาติโคโซโวของลิวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ปืนใหญ่ยังพยายามคว้าตัวผู้เล่นริมเส้นร่วมทีมให้ได้ และได้เปลี่ยนเป้าหมายจากราฟินญาที่เจอคู่แข่งทั้งเชลซีและบาร์ซ่าแย่งตัว ไปเป็นเอดอนเซโกวาของลิวแทน ปีกวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก่อนลงเล่นรวม สิบสาม นัดในทุกรายการ ยิงได้ สอง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ ในอดีตที่ผ่านมาปืนใหญ่เคยดึงนักเตะจากลิวมาร่วมทีมหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเซวินโย นิโคลัสเปเป้ และกาเบรียลมาเกาเยส คนนี้ใช่เลยอาริต้าสุดแฮปปี้ได้เชซุสยืนหอกปืนใหญ่ มิเกลอาริต้ากุนซืออาร์เซนอลรับแฮปปี้สุดๆ ที่สโมสรปิดดีลกระชากตัวกาเบรียลเชซุส หัวหอกเลือดแซมบ้ามาจากแมนซิตี้ได้สำเร็จ พร้อมอวยนักเตะจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับทัพไอ้ปืนใหญ่ มิเกลอาริต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยว่าตน มีความสุขเป็นอย่างมากที่สโมสรได้นักเตะที่เล็งมานานอย่างกาเบรียลเชซุสกองหน้าชาวบราซิเลียนมาเสริมเกมรุก อาร์เซนอลประกาศปิดดีลเชซุสที่ย้ายมาจากแมนซิตี้อย่างเป็นทางการ เมื่อวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการได้ร่วมงานกันอีกครั้ง ระหว่างอาริต้าและเชซุส หลังจากที่ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาแล้วที่แมนซิตี้ สมัยที่ฝ่ายแรกเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกัวเดล่าผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้า ผมคิดว่าสโมสรทำงานได้เยี่ยมมากๆ ที่สามารถคว้าผู้เล่นระดับนี้มาร่วมทีม กุนซือชาวสเปนิชวัย สี่สิบ ปี กล่าว เขาเชซุสเป็นผู้เล่นที่ผมรู้จักดีเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ซึ่งเราทุกคนต่างก็รู้ถึงความเก่งกาจของเขา เพราะเขาเล่นในลีกแห่งนี้อยู่แล้ว และประสบความสำเร็จมากๆด้วย กองหน้าถือเป็นตำแหน่งที่เราจับตาดูสถานการณ์มานาน และตอนนี้เราได้นักเตะที่เราต้องการแล้ว ซึ่งผมแฮปปี้มากๆเลย เขาเป็นคนที่กระหายการทำประตู มีความอยากเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง เขาคุ้นเคยกับความสำเร็จ และเขาก็รู้ดีว่าชัยชนะเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ผมคิดว่าเขาจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสโมสร ทางนี้เชซุสฝากผลงาน เก้าสิบห้า ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สองร้อยสามสิบหก นัด ตลอดระยะเวลา ห้า ปีครึ่งที่เล่นให้กับแมนซิตี้ หงและปืนตาลุก เผยราคามาโกอาเซซิโอ หลังเรอัลมาดริดเลหลัง เรอัลมาดริดแห่งศึกลาลิกาสเปนตกเป็นข่าว พร้อมที่จะปล่อยตัวมาโกอาเซซิโอ ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีออกจากทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากตูโต้เมกาโต้สื่อในอิตาลี ท่ามกลางความสนใจจากทางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีก สัญญาฉบับปัจจุบันของแข้งทีมชาติสเปนกับต้นสังกัดกำลังจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม และยังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใด รายงานระบุว่าทัพโลสบังโกสยินดีที่จะขายอาเซซิโอออกจากทีม หากได้รับข้อเสนอแต่หลัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโร ราว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ในซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเขาไปแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า โดยอาเซซิโอยังแสดงท่าทีพร้อมที่จะลดระดับค่าเหนื่อยของเขาในการเจรจากับต้นสังกัดใหม่ หากทีมดังกล่าวมีแผนงานที่มีศักยภาพ รวมไปถึงการการันตีโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้นกว่าเดิม ปืนใหญ่ซุ่มเงียบเชื่อมีเป้าหมายลับ เดอะซันรายงานข่าวแบบ exclusive ที่เปิดเผยว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอซื้อโยริ ติเลมอง กองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ หลังจากตัวเลือกอื่นดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขา รูเบนเนเวสมีค่าตัวสูงถึงราว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนทางเซอร์เกย์มิลินโควิชกองกลางของลาซิโอ ก็มีค่าตัวสูงเกินระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์ พร้อมทางบอกว่าการเสริมทัพของอาร์เซนอลยังไม่จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ขอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ผมการันตี ในวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจัดกิจกรรมแจกเงินรางวัล ห้าพัน บาท อ่านรายละเอียดได้ที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ซาชา ทิโวเลลี่ นักข่าวชาวเบลเยียมบอกว่ายูริ ติเลมองและอามาดูโอนาน่าไม่ใช่เป้าหมายหลักสำหรับอาร์เซนอลในการเสริมทัพผู้เล่นแดนกลาง พวกเขายังเก็บเงียบเกี่ยวกับเป้าหมายเบอร์หนึ่งเอาไว้ เลสเตอร์ต้องการเงิน สามสิบ ล้านสำหรับติเลมอง แต่อาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอ เดลี่เมลรายงานข่าวว่าการเซ็นสัญญาเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางตัวเก่งของลาซิโอ มีความเป็นไปได้มากๆสำหรับอาร์เซนอล ฟาบริซิโอโรมาโนไปให้สัมภาษณ์ในรายการโกลาโซพอร์ตและได้อัปเดตเกี่ยวกับการเสริมทัพของอาร์เซนอลเขากล่าวว่าสำหรับอาร์เซนอลเราจะได้เห็นถ้าพวกเขาขยับไปหาตัวริมเส้นคนอื่น ผมพยายามสืบให้ได้ว่าพวกเขามีเป้าหมายคือใคร จริงๆแล้วมีสัญญาณให้รับรู้มาบ้าง แต่ผมยังไม่สามารถบอกได้ เพราะผมอยากที่จะยืนยันให้แน่ใจก่อนที่ผมจะบอกชื่อนักเตะคนนี้ออกไป อาร์เซนอลพยายามเก็บข่าวให้เงียบที่สุดในซัมเมอร์นี้ ฟาบิโอ วิเอร่าไม่มีใครรู้อะไรมาก่อน จนกระทั่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้าย ก่อนที่จะปิดดีล ผมมั่นใจว่าเอดูกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ มิลินโควิชซาวิชของลาซิโอยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆ ลาซิโอบอกเสมอว่าพวกเขาต้องการค่าตัว หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้าน ดังนั้นไม่ง่ายแน่นอน ลิซานโด มาร์ติเนส อาร์เซนอลจะสู้จนสุดทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลกำลังผลักดันดีลอยู่ ผมรู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะสำคัญมากๆสำหรับนักเตะในการตัดสินใจอนาคต เดลี่เมลรายงานข่าวว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพร้อมรอรับข้อเสนอรอบใหม่จากอาร์เซนอลและแมนยูที่จะยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อลิซานโด มาร์ติเนส ปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินา พวกเขายังยืนกรานตัวเลขค่าตัวนักเตะ ห้าสิบ ล้านยูโรเช่นเดิม โดยก่อนหน้านี้ข้อเสนอ สี่สิบ ล้านยูโร และ สี่สิบห้า ล้านยูโรรวมออปชั่นของอาร์เซนอลและแมนยู โดยทางอาแจกตอบปฏิเสธไปเมื่อสัปดาห์ก่อน สปอร์ตบิลรายงานข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกมีแผนที่จะเจรจากับแซดกราบี้และเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทางบาเยิร์นยังมีความต้องการที่จะเก็บนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไป อะไรสดีกูนักข่าวชาวบอสเนียอ้างว่าอาร์เซนอลได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อเอดอนเซโกวาปีกวัย ยี่สิบสาม ปีของสโมสรลิว โดยแข้งรายนี้เพิ่งย้ายมาจากบาเซิลมาอยู่กับลิวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยลงเล่นไป สิบสี่ เกมทำได้ สอง ประตู ด้านเฟรนเบอร์นอร์สื่อจากฝรั่งเศส รายงานข่าวว่าลิวไม่ต้องการที่จะขายเอดอนเซโกวาและอยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้า คุณพ่อของอดัมโฮเซกออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลมีความพยายามที่จะปาดหน้าคว้าตัวลูกชาย อย่างไรก็ตามการเจรจาย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคืบหน้าไปมากแล้ว Official แพมติซักเกอร์ผู้จัดการอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลยังเดินหน้าจับแข้งดาวรุ่งเซ็นสัญญาอาชีพอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการยืนยันในรายของชาวซากอจูเนียร์แนวรุกดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากกับทีม ยู สิบแปด เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ลุยจิ กัสปาลูกชายของเอดูที่ถูกอาร์เซนอลปล่อยตัวออกจากทีมหลังจบซีซั่นที่ผ่านมาได้เซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสรวัตฟอร์ดและจะเล่นให้กับทีม ยู ยี่สิบสาม ในซีซั่นหน้า กาเบรียลเชซุสกองหน้าตัวใหม่ของอาร์เซนอลได้เดินทางไปเข้าแคมป์ที่ประเทศเยอรมัน และได้มีการลงซ้อมกับทีมแล้ว ดังนั้นมีโอกาสที่เขาจะได้ลงประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่ ในเกมอุ่นเครื่องในวันศุกร์นี้กับ เอฟ ซี เนิร์นแบร์ก ในแคมป์รอบนี้อาร์เตต้าเรียกห้าแข้งจากทีมเยาวชน เดินทางมากับทีมชุดใหญ่ ประกอบด้วยชาลีปาติโน ซาร่าเอ็ดดิน แมตต์สมิธ รูเอลวอเตอร์ และลิโนซูซ่า Official ปืนใหญ่อาร์เซนอลยืนยันการเซ็นสัญญาฉบับแรกของเทเลอร์โฟลัน ปากกาหลังร่างโย่งของทีมเยาวชน โดยก่อนหน้านี้มีการมอบสัญญาอาชีพให้กับมาอุโรเบนเดรากองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสวัย สิบแปด ปี โฟฟาน่าไม่สนปืนและปารีสขออยู่ลองอีกปี เซโก้โฟฟาน่าปฏิเสธข้อเสนอจากปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะนักเตะต้องการเล่นให้ลองอีกหนึ่งซีซั่น ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าลุยกัมโปสที่ปรึกษาด้านกีฬาของ เป เอส เช ได้เร่งดำเนินการเจรจาดึงกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมาร่วมทีม โดยส่งเรื่องไปยังลองเพื่อสอบถามราคาและความเป็นไปได้ แต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาลาวาดูนอสระบุว่าโฟฟาน่าไม่มีความต้องการย้ายไปเมืองหลวงฝรั่งเศส และอยากเล่นให้ทีมทางตอนเหนือต่อไปอีกหนึ่งปี สาเหตุสำคัญมาจากการที่ลองกำลังจะเสียเช็คดูกูเร่ไปให้กับคริสตัลพาเลซส่งผลให้โฟฟาน่าพิจารณาว่าตนเองน่าจะอยู่ช่วยทีมและลงเล่นให้สโมสรต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น สำหรับโฟฟาน่าย้ายจากอูดิเนเซ่ไปเล่นให้ลองเมื่อหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบ และกลายเป็นแกนหลักของทีมนับตั้งแต่ตอนนั้น ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ขอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงจากสยามกีฬา มาช่วย guideline การเล่น add ไลน์ได้เลยที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง ผมการันตี ในวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจัดกิจกรรมแจกเงินรางวัล ห้าพัน บาท อ่านรายละเอียดได้ที่ แอทกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง